สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะเป็น challenge พูดหน้ากล้อง 30 วันนะคะนำทีมโดยดาวลูกไก่นะห้องจิตจักรวาลค่ะ ส่วนหัวข้อวันนี้เลยก็คือว่า ให้สังเกตตัวเองว่าเรามีอัตตาละเอียดหรืออัตตาหยาบนะคะ ก็ แกปปี้จะใช้ชีวิตประจำวันของตัวเองนะคะในการสังเกตดูตัวเองอย่างเช่น ว่าถ้าเรามีอารมณ์ไหน เรามีอารมณ์โกรธ เรามีอารมณ์โมโห เรามีอารมณ์หงุดหงิด เรามีอารมณ์ใด ๆ ก็แล้วแต่อันนี้คือโอกาสทองนะคะ โอกาสทองในการสังเกตอัตตาของตัวเองค่ะ ส่วนที่แกปมีนะคะ ก็จะเป็นอัตตาที่ละเอียดขึ้นตามการพัฒนาจิตวิญญาณของเรานะคะคำว่าละเอียดของแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะ และคำว่าหยาบของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอีกต่างหากค่ะ เพราะว่าทุกคนมีการฝึกจิตในระดับที่แตกต่างกันขึ้นลงขึ้นลงแล้วแต่นะคะว่าชีวิตประจำวันของเราจะไปเจอสิ่งใดที่มาเป็นตัว trigger ให้อัตตาของเราได้แสดงตัวตนออกมาเพื่อปกป้องเราบ้าง จริงๆ อัตตาเขาไม่ได้เป็นอะไรที่ร้ายแรงนะคะ เขาปกป้องเราจากความรู้สึกไม่ให้เราเจอความเจ็บความปวดความอะไรอย่างเงี้ยไม่ให้คนมา trigger เรา แต่ว่าเราหากเรารู้เท่าทัน เราจะสามารถสังเกตอัตตาตัวเองได้ค่ะ ส่วนแก๊ปนะคะ จะสังเกตอย่างเมื่อวานก็จะมีความหงุดหงิดค่ะ หงุดหงิดที่คนที่นัดนะคะไม่ทำตามนัด แล้วก็ไม่ตอบข้อความแบบหายไปอย่างเงี้ย ก็จะมีอารมณ์แบบ แต่ก็ตะครุบกลับมาทันอัตตาเรากำลังแสดงตัว และจะถามตัวเองว่าสิ่งนี้กำลังปกป้องอะไรเรากำลังโชว์ผลงานอะไร เขากำลังแสดงตัวตนแบบไหน แล้วก็มองอย่างเข้าใจว่าเขาอาจจะมีธุระของเขา และพอมันทำการทรานกลับไปอีกอะค่ะ ก็จะไปเจอว่า อ้าว ฉันก็เคยทำกับคนอื่นนี่ว่า <laughs> ก็จะมองเป็นกระจกอะค่ะ หากเรามองการแสดงออกมาเป็นกระจกสะท้อน หากเรามองทุกคนเป็นกระจกสะท้อนของเราอะค่ะ เราจะไม่ทุกข์กับอะไรเลยค่ะ เพราะว่าเฮ้ยตัวเราเนี่ย เราไม่ได้แบบว่าเกิดมาแล้วเป็นคนดีเลยนะ แล้วเราก็ไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นคนดีหรือคนไม่ดีค่ะ เราเกิดมาเพื่อเรียนรู้ และทุกคนก็มีโอกาสเกิดมาเพื่อเรียนรู้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้น ในโลกใบนี้ค่ะ ไม่ว่าเขาจะเขียนคำว่าดีหรือไม่ดีเป็นทวิภาวะ เพื่อให้เราแยกชื่อให้เราตัดสินนั่นเองค่ะว่าชื่อนี้คืออะไรเราจะได้รู้จักชื่อนี้จริง ๆ แล้วทุกอย่างมันก็คือการเรียนรู้อะค่ะ อย่างอัตตาอีกตัวหนึ่งที่ละเอียดมากๆก็คือมีอารมณ์แบบเวลาใครมากระแทกปมที่เราเจ็บปวดอย่างบางทีเราเล่าอะไรให้ใครฟังอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแบบเขามาสอนเราอะค่ะ หรือว่ามาพูดแบบกับเราว่าเป็นยังไงล่ะ อะไรอย่างเงี้ยเข็ดไหมล่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คืออันนี้ก็บอกเลยว่าเกิดไปกระแทกอัตตากับเพื่อนคนหนึ่งมานะคะ เป็นเพื่อนรักมากๆเลยแล้วทีเนี้ยค่ะ ก็มีหงุดหงิดนะคะ มีแบบว่าทำไมต้องมาว่าฉันอะฉันเล่าให้ฟังคือฉันกล้าเปิดอกพูดให้เธอฟังความเจ็บปวดของฉันเนี่ย ทำไมถึงต้องมาแบบว่าฉันแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่ ตะครุบกลับมา